สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรา มาชม นก อะไรนกอะไร
นกอินทรีนก
นกอินทรีครับเดี๋ยวเรามาชมนกอินทรีบินกันว่า
แต่คนบินจะนกกระจิบหรือเปล่าไม่รู้
แต่คนบิน นกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คนบินเป็นงูนะหัวงู <laughs> คนบินไม่ใช่นกนะเป็นหัวงูโอเคเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับว่า นกมันจะบินได้จริงหรือเปล่า มาดูกันครับ นกอินทรีตัวเบ้อเริ่มเลยตัวใหญ่กว่าคนอีกนะ บินโด
เสือใหญ่นะครับสุวิทย์แฉไพศาล
ยโปรทีปเดี๋ยวให้โปรทีป โฆษณาหน่อยว่า ที่มาของนกมันมายังไงอะไรยังไงหรือใครสนใจติดต่อใครอะไรยังไงก็ว่ากันไป
นกนี่มายังไง ครับเริ่มเลยครับพี่
เป็นยังไงครับนก
ก็ ตัวนกอินทรีขนาด 1.80 เมตร
เท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าใหญ่จังเลย
1.80 เมตรตัวนี้ไซส์1.80 เมตร
1.80 เมตรนะครับ
ชุดไฟก็
ชุดไฟ
ไอตัวไม้
ตัวไม้
ก็คือจากออกแบบโดย เสือใหญ่สุวิทย์แฉไพศาลนะครับ
ชุ
ทั่วไปก็ชุดไฟก็ธรรมดาอะไรก็ได้ก็
ดไฟอะไรก็ได้มั้งหรือไง
speed ก็ เล็กมอเตอร์
ก็
แล้วแต่เราจะเลือก
หลังจากที่บินไปแล้วอาการเป็นไงมั่งครับ
มันไม่รู้มันขึ้นอยู่กับ
ตัวนี้ มันขึ้นอยู่กับผู้เล่นอารมณ์ผู้เล่น
อารมณ์แต่ละอารมณ์
แต่ว่าบินดีกว่าอากาศดี
แต่กับผู้ชอบ
ครับบินกันเลยครับหนึ่ง ไป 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 โอ้โหขึ้นอย่างนี้เลยนะ โอ้โหพลิ้วไหวดังสายน้ำ
มันจะมีท่าขึ้นอีกท่าหนึ่งเนี่ยจับเบี่ยงขึ้น
ท่าอะไรดูท่ายืนเล่นชิลมากเลย ปล่อยมืออีกต่างหาก
สวัสดีครับ
ปล่อยมืออีกต่างหากโอ้โหมาใกล้ๆหน่อยดิมองไม่เห็น บินไกลๆอย่างนี้ท่านผู้ชม
อันนี้
แหม
ลำนี้เพิ่งมาเปิดไฟนะครับ
จะเห็นคลิปได้ไง โอ้โหล่อนดีมากเลย นี่มีลมด้วยนะสนามมีลมด้วยนะ สวยงามมากเลยดูดิโอ้โหเหมือนนกจริงอ่ะ ปีกกระพือด้วยเหมือนนกจริงมากเลยอ่ะ เผื่อท่านใดสนใจอะไรนะติดต่อใครนะสุวิทย์อะไรนะ
สุวิทย์แฉไพศาลหรือ
สุวิทย์แฉไพศาลเสือใหญ่
ที่เรารู้จักกันก็คือเสือใหญ่โคราชครับติดต่อได้เลยครับ
หรือพี่สุวิทย์ โคราชอยู่โคราช ชื่อ Facebook ชื่อว่าอะไรนะ เสือใหญ่เฮ้ยสุวิทย์
เสือใหญ่สุวิทย์แฉไพศาล
ยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้ ปกติแล้วมันบินได้กี่นาทีเนี่ย
ไม่รู้ผมจะบินประมาณ10แต่ตอนนี้น่าจะบินไป
โอ้โห 10 นาทีนี่10นาทีนี่ก็ขี้เกียจแล้วนะ
กับ
10 นาทีนี่ก็เมื่อยคอแล้ว โอ้ล่อนดี อัตราการล่อนดี ประหยัดแบตอีกต่างหาก เดี๋ยวดูท่าลงเดี๋ยวดูท่าลง ถอยออกมาถอยมาถอยมาถอยมาสว่างตรงนู้นมืด ถอยมาถอยมาเดี๋ยวดูท่าลงจอด อ่ะ ผิดท่าผิดท่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูท่าขึ้นใหม่ดูท่าขึ้นใหม่ ดูท่าขึ้นอย่างนี้เลยนะนี่ โอ้เล่นไม่ยากเล่นไม่ ยาก อารมณ์ชิวๆเลย แบบนี้อารมณ์ชิวๆดูท่ารับใหม่ดูท่ารับใหม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอย่าให้พลาดนะอย่าให้พลาดนะนี่ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> สุดยอดจริงๆท่านนี้โปรประทีป <laughs> ขอลงใหม่อีกสักรอบดิ
ถ้าอยากเมาสัก3 รอบครับ
<laughs> ขอท่าลงสวยๆใหม่อีกสักรอบสิ
เรา มันเมาด้วยการเวียนมันเวียนหรือว่ามัน
บินดีบินดีล่อนดี ล่อนดีเด้งดีเด้าดีเอาบินข้ามหัวไปเลย นี่ สวยงาม แหมปีกกระพือด้วยเหมือนนกจริงอยู่บนท้องฟ้านี่เหมือนนกจริงเลยนะ
พี่วันไปเหรอ
เพื่อนไปไหนเล่นเรือ
เรือ
มาจะจบคลิปละ ขอสวยๆ ถ้าไม่สวยเผาไฟทิ้งเลยนะ <laughs> เอาเตรียมไฟแช็กเตรียมไฟแช็ก <laughs> สวยงามสวยงาม โอเค เดี๋ยวเราไปชมร่มบินกันต่อ พารามอเตอร์